เรตติ้งยิ่งกว่ารายการสรยุทธ์ดีไม่ดีกระทรวงสาธารณสุขส่งหนังสือเวียนอีกอะ ว่าอย่าเปิดดูรายการผม พอได้คุณสนธิบุญยรัตน์กลินมาสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยนะ ที่เหลือง่ายแล้วครับ อาจจะติดต่อสนธิลิ้มทองกุล ไม่ว่างก็เอาใครก็ได้ครับที่อยู่ในองค์กรอิสระ โดยหลักๆสักคนสองคนคือมีข้อแม้ว่ามานั่งรายการผมต้องพูดความจริงกันนะฮะ ถ้าไม่พูดความจริงก็จะต้องมีพิธีกรรมในการที่จะสาปแช่งในการที่จะยืนยันสัจจะว่ากันไป จบครับ และพอทำแบบนั้นนะอันนั้นนะครับของแท้ของสถานการณ์ไผเป็นไผใครเป็นใครทำอะไรยังไงบ้างเนี่ย พอชัดอย่างนั้นแล้วเนี่ยครับ มันถึงจะมาพูดเรื่องการแก้ปัญหากันได้ แต่ถ้าหากว่าเรา มีวิธีคิดว่า อธิบายยังไงก็ตามอ่ะเพื่อไม่ให้ตัวเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเนี่ย มันแก้ปัญหาไม่ได้ครับ ถามว่า บทบาทของ คนเสื้อแดงที่ผ่านมาเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาหรือเปล่า ถ้าใครคิดแบบนี้นะ ขอให้นำเสนอเหตุผลมา เพราะผมเห็นว่าคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้น จากสถานการณ์มันเกิดขึ้นจากการถูกกระทำ ในฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตย เสียก่อนนะครับตรงนี้ครับเป็นจุดเกิด แล้วพอเกิดขึ้นมาแล้วสถานการณ์สิ่งเร้าอะไรต่างๆมันมีพัฒนาการไปในทิศทางไหน อันนั้นมาว่ากัน ความเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนต่างๆมันมีทั้งเดินถูกเดินไม่ถูกมีบวกมีลบอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ฮะ มันไม่มีขบวนการต่อสู้ไหนล่ะครับเดินถูกทุกก้าวตั้งแต่ก้าวแรกยันก้าวสุดท้ายที่เส้นชัยไม่มี และมันไม่มีขบวนการต่อสู้ทางการเมืองที่ไหนล่ะครับที่เดินกันแล้วมีความเป็นเอกภาพมีสามัคคีภายใน 100% ตลอดเส้นทาง ไม่ใช่ครับ ขบวนการต่อสู้ทางการเมืองเป็นการรวมตัวกันของมนุษย์ ซึ่งมีวิธีคิดมีอุดมการณ์มีความเชื่อ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ มีพัฒนาการจากการผ่านพบสถานการณ์ แล้วหล่อหลอมจนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหรือกลับกลายเป็นแปลกแยก มันเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ในความแปลกแยกอาจจะต้องถึงขนาดแยกทางกันไปหรือแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างเพื่อเดินไปถึงเป้าหมายใหญ่ อันนี้ก็มี ดังนั้น ถ้าใครจะบอกว่า เสื้อแดงนี่แหละตัวสำคัญเลย หรือบางคนอาจจะพูดในเชิงชื่นชมนะครับบอกว่าตัวดีเลย ที่ทำให้เกิดปัญหาเนี่ยอธิบายเหตุผลมา และบางคนก็บอกว่าอธิบายอย่างเดียวไม่ได้ณัฐวุฒิคุณต้องมาโต้แย้งด้วยผมก็พร้อมอยู่นะครับหาเวทีให้ผมสิ พร้อมไปอยู่ แต่หาคู่ชกให้มันน่าชกหน่อยนะครับ คือผมนี่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นมวย แชมป์มวยเล่นตัวอะไรไม่ใช่ฟลอยด์เมเวทเทอร์ ไม่ใช่แมนนี่ปาเกียวแล้วครับ เป็นมวยบ้านๆนี่แหละแต่ว่าชอบชกกับคู่ชกที่มันน่าชกครับ ถ้าคู่ชกที่มาเลอะเทอะน้ำลายยืดขี้มูกไหลมาเนี่ยยาวผมไม่ชกเลยครับ ผมไม่เอาด้วยไม่เล่นด้วย แต่สำหรับผมเนี่ยครับผมเห็นว่า คนเสื้อแดงเนี่ย มันเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นการรวมตัวของ ประชาชน ผู้ซึ่งเกิดสำนึกทางการเมืองร่วมกัน ว่าการเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนั้นต้องทำให้มันเป็นจริง แล้วรักษามันไว้ให้ได้ แล้วประโยชน์ ก็จะเกิดขึ้นกับตัวเจ้าของอำนาจอธิปไตยนั้นเอง แล้วสำนึกทางการเมืองแบบนี้เมื่อมันเกิดแล้วเนี่ยใครก็ไปลบเลือนแปลเปลี่ยนกลับกลายไม่ได้แล้วนะครับ เขาอาจจะยอมรับพรรคการเมืองใด หรืออาจจะไม่ยอมรับในภายหลัง อาจจะยอมรับองค์กรทางการเมืองใดหรืออาจจะไม่ยอมรับในภายหลัง อาจจะเชื่อมั่นในแกนนำคนใดกลุ่มใดแล้วอาจจะไม่เชื่อมั่นในภายหลังเกิดขึ้นได้ฮะ ในขณะเดียวกันนะฮะจากที่เคยยอมรับพรรคการเมืองหนึ่งอาจจะยอมรับมากขึ้นไปอีก เคยยอมรับแกนนำเคยยอมรับองค์กรการเมืองใด ผ่านไปเหตุการณ์แล้วยอมรับหนักแน่นขึ้นไปอีกก็เป็นได้เช่นเดียวกัน แต่ไม่ว่าจะเกิดแบบไหนเนี่ยฮะสิ่งที่มันฝังอยู่แล้วและใครเปลี่ยนไม่ได้คือสำนึกทางการเมืองตรงนั้นนะครับแล้วใครล่ะครับทำให้ประชาชนจำนวนมหาศาลเกิดสำนึกทางการเมืองแล้วใส่เสื้อสีแดงออกมาเคลื่อนไหวชุมนุมก็สถานการณ์ ที่มันเป็นไปนั่นนะครับ อย่าลืมสิครับคนเสื้อแดงที่รวมตัวกันมากๆอันนี้ผมไม่ได้นับหมายรวมถึงว่ากรณีที่บก.ลายจุดแกใส่เสื้อแดงรณรงค์ไม่รับรัฐธรรมนูญซึ่งอันนั้นสัญลักษณ์สีแดงถูกเอามาใช้แล้ว อันนี้เป็นข้อเท็จจริงปฏิเสธไม่ได้ แต่ที่มีคนใส่เสื้อสีแดงรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนเห็นชัดเจนครั้งแรกเลยนะครับ ก็คือ ที่ทันเดอร์โดม ในปี 2551 ปลายปีแล้วครับ แต่ว่ามีมวลชนอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะรวมตัวกันเรียกว่าพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยตั้งแต่ช่วงปี 48 ท่านคิดดูครับ 48 49 50 จนมาถึงปลาย 51 ถึงเกิดกลุ่มมวลชนที่เรียกว่าคนเสื้อแดง เพราะหลังรัฐประหารใหม่ๆเราก็เรียกตัวเองว่านปก.ตอนคุณสมบัติบก.ลายจุดรณรงค์ไม่รับรัฐธรรมนูญก็เป็นแดงไม่รับ ยังไม่ได้ถูกเรียกว่าคนเสื้อแดง แล้วคำว่าคนเสื้อแดงก็ไม่ได้เป็นสิทธิ์ขาด ของกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดไม่เป็นสิทธิ์ขาดของนปช.ไม่เป็นสิทธิ์ขาดของใครทั้งนั้นนะครับ เป็นเสรีภาพของประชาชน ที่เขาจะแสดงตัวหรือเขาจะเป็น อย่างที่ถูกเรียก ผมเคยอภิปรายในสภาไงครับ ว่าถ้าไม่มีเหลืองเนี่ยไม่มีแดงฮะ แล้วก็มันเลยมีเรื่อยเปื่อยมาจนปัจจุบันเนี่ย ไอ้คำว่าเรื่อยเปื่อยไม่ใช่ว่ามากันด้วยความเหลวไหลนะครับแต่ว่ามันมีโน่นนั่นนี่กันเต็มไปหมดเนี่ย เพราะมันมีที่มาที่ไปไงครับ ทีนี้วันนี้เนี่ย ทุกคนทุกฝ่ายที่ยืนกันอยู่บนเวที ของสถานการณ์เนี่ยครับ ทุกคนต้องร่วมรับผิดชอบหมดนะ แต่ปรากฏว่าผู้ถืออำนาจสูงสุดอยู่เวลานี้เนี่ย เลือกที่จะบังตัวเองไว้ แล้วก็บอกว่าไม่รู้ใครไปขัดแย้งกับใครใครไปทำอะไรกันมาเป็นปัญหาเนี่ยผมต้องมาแก้ผมปวดหัวอยู่เนี่ย แทนที่ผมจะได้พักผ่อนแทนที่ผมจะได้ท่องเที่ยวเนี่ยผมต้องมาลำบาก แล้วมันจะปลองดองยังไงครับ มีพรรคต้องสงสัยเลยนะฮะ ว่าพันตำรวจโททักษิณคิดยังไงใครคิดยังไงก็เมื่อท่านหัวหน้าคสช.ท่านคิดแบบนี้ ผมก็เลยเห็นว่า ไม่ต้องคุยกับนายกทักษิณไม่เป็นไรอะครับไม่ต้องคุยกับใครเลยก็ไม่ว่า แต่ถ้าจะปรองดองกันจริงๆนะขีดเส้นใต้คำว่าจะปรองดองกันจริงๆเนี่ย แม่น้ำห้าสายนั่นแหละครับชวนกันไปคุยกับ พลเอกประยุทธ์ให้เข้าใจตรงกันเสียก่อน ว่าไอ้ที่ว่าปลองดองปลองดองที่พูดกันเนี่ยมันคืออะไร มันจะเดินไปทางไหนเส้นชัยของคำว่าปลองดองเนี่ย คือการอยู่ร่วมกันของทุกฝ่าย อย่างสันติ หรือต้องกวาดล้างจัดการฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้สิ้นซากไปเสียก่อน แล้วค่อยปรองดองกันเฉพาะกลุ่มที่ร่วมกันกระทืบไอ้ฝ่ายนั้นไปแล้ว หรือยังไง ฝากไว้นะครับสำหรับประเด็นนี้เพราะว่า พอพูดเนี่ยหมายความว่าเวลาผมมายืนอธิบายเรื่องแบบนี้เนี่ยนะฮะผมก็คิดว่ามันอาจจะไม่เข้าหู ของใครต่อใครเขาบ้างล่ะ แต่ผมก็ไม่มีหน้าที่ต้องไปพูดให้เข้าหูใครนะครับ แต่ผมปรารถนามากๆที่จะพูดให้เข้าใจ เพราะถ้าเข้าหูแต่มันไม่เข้าใจเนี่ย ไม่มีประโยชน์นะครับ แต่ถ้าเข้าใจถึงมันไม่เข้าหูเนี่ย มันก็อาจจะไปผลักดันให้เกิดวิธีคิดได้ ให้เกิดการตีโจทย์ หรือให้ประเมินภาพสถานการณ์ใหม่ ได้ ตรงนั้นมากกว่า ท่านบอกว่าท่านไม่ได้ไปไล่ล่าใคร ไม่ได้ไป แทรกแซงกระบวนการ ยุติธรรมอะไรที่ไหน ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาก่อนทั้งนั้นนะ แล้วใครจะไปไล่ล่ากันล่ะ อันนั้นก็อีกแหละครับคือมัน ไอ้ไล่ล่าไม่ไล่ล่าเนี่ย มันไม่ได้มาดูกันที่หลัง22พฤษภานี้นะครับ มันดูกันยาวเรื่อยมาตลอดนะครับท่านที่เคารพ ท่านบอกว่ากระบวนการยุติธรรม กระบวนการนี้ต้องยอมรับ สิ่งที่ท่านพูดโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คงหมายถึงบทบาทขององค์กรอิสระต่างๆปปช.ศาลรัฐธรรมนูญกกต.อะไรก็แล้วแต่ละ ที่กำลังโชว์ลีลาอยู่เวลานี้ แต่ต้องไม่ลืมสิฮะ ว่าองค์กรพวกนั้นบุคคลเหล่านั้นเข้ามานั่งมาทำอยู่ได้เนี่ย เพราะเกิดจากรัฐธรรมนูญ50รัฐธรรมนูญ50ซึ่งท่านพูดกันเองว่า นั่นคือมูลเหตุสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้การยึดอำนาจคราวที่แล้วมันเสียของไงครับ รัฐธรรมนูญ50น่ะตัวแม่ และองค์กรอิสระอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นปปช.ศาลรัฐธรรมนูญพวกนี้อันนี้ตัวลูก แล้วท่านคิดว่ามันประหลาดไหมครับที่ตัวแม่มันตายแล้ว ท่านมาเนี่ยท่านฉีกตัวแม่ละเอียดเลยฮะ22พฤษภาเนี่ยแต่ตัวลูกยังอยู่ฮะ แล้วตัวลูกไม่ได้ลดราวาศอกเลยนะครับ เต็มเหนียว ทีนี้มันต้องย้อนไปดูที่เจตนาของตัวแม่ไง เจตนาของรัฐธรรมนูญปี50มันชัดเลยครับว่าเป็นไปเพื่อให้บรรลุบันได4ขั้น ที่พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินประกาศไว้ ตัวแม่มันมีเจตนาอย่างนั้นนะครับ ตัวลูกออกมาเนี่ย ก็ออกมาเพื่อสนองเจตนาของตัวแม่ แล้วท่านก็เห็นมาตลอดว่า 7-8 ปีที่บังคับใช้รัฐธรรมนูญ50เนี่ย มันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เป็นแรงปะทะกันในสังคมไอ้คำว่าสองมาตรฐานเนี่ย แรกๆเนี่ยนะครับ ประชาชนคนเสื้อแดงหรือฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหลาย ช่วยกันพูดก็เหมือนกับว่าช่วยกันเขียนด้วยชอล์กบนกระดานว่าสองมาตรฐาน แต่ท่านเชื่อผมไหมครับว่า คนที่ทำให้คำว่าสองมาตรฐานเนี่ยกลายเป็นหูอักษรประดิษฐ์ ด้วยวัสดุที่แข็งแรงแล้วก็ตอกหมุดติดตรึงอยู่ในประเทศไทยนี่ ก็คือบรรดาตัวลูกของรัฐธรรมนูญ50นั่นเองครับไม่ใช่ใครที่ไหนฮะ ทีนี้วันนี้ท่านก็บอกว่าให้ยอมรับในกระบวนการที่พวกตัวลูกนั่นทำกันมา และท่านบอกว่านั่นแหละครับคือกระบวนการยุติธรรมที่ท่านไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ใช่นะครับ ด้วยความเคารพท่านหัวหน้าคสช.ครับจริงๆเนี่ยนะฮะท่านยึดอำนาจมาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ท่านออกมาเพื่อประกาศว่าท่านจะไม่ยุ่งกับกระบวนการพวกนั้นแต่ท่านต้องบอกว่าคนพวกนั้นองค์กรพวกนั้นอย่ามายุ่ง กับเรื่องเหล่านี้ ไม่ใช่ล้มให้ลบให้เลิกไปเลยนะครับ แต่วางเอาไว้ก่อน ให้องค์กรพวกนั้นเนี่ยนะครับลูกเนี่ยตายทั้งกลมไปกับแม่คือรัฐธรรมนูญ50แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ร่างกติกากันขึ้นมาใหม่ สร้างกระบวนการที่ทุกฝ่ายยอมรับ แล้วให้องค์กรหรือกระบวนการที่สร้างขึ้นมานั่นแหละครับ มาขับเคลื่อนต่อ ผมว่าได้นะ มันไม่ต้องเร่งรีบอะไรมากเลยครับ ทำเพื่อแก้ปัญหาไม่ใช่ทำเพื่อทำให้รักษาสภาพปัญหาหรือให้ปัญหามันลุกลามออกไป ก็ฝากท่านไปพิจารณาแล้วครับซึ่งผมก็เชื่อว่าท่านก็ไม่เอาไปพิจารณาอีกแล้วครับ นี่คนก็สงสัยว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นยืนพูดอยู่ทำไม ก็นี่แหละครับยืนพูดเผื่อพี่น้องประชาชนทั้งหลาย ก็จะได้ช่วยกันพิจารณา คือถ้าหากว่า เราจะไปตีโจทย์การยึดอำนาจคราวนี้บอกว่า ถ้าไม่รีบเล่นงานฝ่ายเพื่อไทยไม่รีบเล่นงานฝ่ายเสื้อแดง หรือว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ ก็แสดงว่าเสียของถ้าคิดแบบนี้เนี่ยนะ มันเสียของตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าจริงๆเนี่ย สิ่งที่ต้องรีบมากๆคือรีบสร้างกติกาที่มันเป็นประชาธิปไตย รีบสร้างกระบวนการที่เป็นที่ยอมรับ แล้วพอเกิดตรงนั้นนี่ไม่ต้องไปคุยกับใครเลยนะครับจะต้องไปคุยกับนายกทักษิณคุยกับคนอื่นทำไมล่ะฮะในเมื่อเอากติกานั่นแหละคุยกับทุกคน คำว่าเอากติกาคุยกับทุกคนหมายความว่าเมื่อกติกาทุกคนเห็นชัดว่ามันใช่เนี่ย ทุกคนก็เดินพาเหรดเข้าไปอยู่ในกติกานั้นนะครับ แต่ว่าพอกติกามันไม่ใช่เนี่ย ไอ้คนที่ถูกเล่นงานด้วยกติกาที่บิดเบี้ยวเนี่ย มันก็เจ็บหนักขึ้นทุกวัน ในขณะที่ดันมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยคิดว่าตัวเองใหญ่เหนือกติกาด้วย และจะทำกันยังไงล่ะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับหมดเวลาครับแม่ ผมก็นึกว่าขึ้นต้นด้วยเรื่องสบายๆแล้วก็จะคุยกันไปด้วยเรื่องสบายๆดูเดือดนิดหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับ ถือว่าเพื่อให้เข้ากับเทศกาลตรุษจีนที่มีเสียงประทัดดังผมก็ต้องพูดเสียงดังแข่งกับประทัดหน่อยพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ